สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับเป็นอีกสูตรหนึ่ง สำหรับสูตร3ตัวบนข้ามปีครับ เฉพาะงวดวันที่16มิถุนา เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกับทุกๆท่านก่อนครับ บางคนเข้าใจว่า ต้องรอปีหน้าถึงจะคำนวณอันนั้นท่านคิดลึกเกินไปครับ ตัวเลขไม่ต้องไปคิดอะไรมันลึกขนาดนั้นครับ ท่านชอบตัวไหน ซื้อตัวนั้นไปเลยครับคนมันจะรวยครับ ช่วยไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องไปดู ว่าเขาจะเอาตัวเลขตัวไหนลงมาให้ท่านชอบตัวไหนท่านเดินไปซื้อเลยครับเวลาลอตเตอรี่เข้ามา ถ้าดวงท่านมาครับ ซื้อตัวไหนมันจะรวยมันก็รวยครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับ ถ้าคิดลึกเกินไปก็ เหมือนกับไอ้สูตรเลขท้าย3ตัว2ครั้งนะครับ สำหรับสูตรนี้ มี ท่านคอมเมนต์มาคนหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าคำนวณแล้วต้องรอปีหน้ามันถึงจะออกถึงจะต้องคำนวณ ขอทำความเข้าใจก่อนครับ ไม่จำเป็นต้องไปรอปีหน้า ก็ปีนี้แหละครับผมแค่ หาแนวทางคือตัวเลขที่เขาเดิน ว่าเราต้องใช้ตัวเลขตัวนี้ตัวนี้ บวกกันออกมาแล้วก็จะ ได้เลขตัวนี้เขาจะออกมาแบบนี้ แค่นั้นครับไม่ต้องคิดลึกครับ ทำตัวให้สบายสบายครับท่านชอบตัวไหนท่านก็เดินไปซื้อเลยครับลอตเตอรี่ ถ้าท่านจะถูกรางวัลที่1อันนั้นก็คือดวงของท่าน เลขไม่สวยมันก็รวยได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็น เลขดัง เลขสวย เลขดังก็ไม่จำเป็นว่ามันจะออก งวดที่ผ่านมานั่นก็ดังมากครับเลขอะไร แล้วก็นี่เลขไม่ดังครับ แล้วออกหรือออกไหม เนี่ยครับเลขไม่ดังแต่ว่ามา นี่ครับผมเปรียบเทียบให้ท่านดู คำว่าสถิติคือเราย้อนไปให้ท่านดูว่าการเดินของตัวเลข ถ้าคำนวณแบบนี้ เลขเขาจะมาแบบนี้แต่เขาก็มาจริงๆครับ และสูตรนี้ผมก็บอกว่าเลข2จะมาล่าง แล้วคู่ชุดจะอยู่ตรงนี้ ที่ไหนได้ครับเข้ามา3ตัวบนได้ซ้ำ และ2ก็มา20ตรงนี้ก็มา3ตัวบนคือ352นี่ครับการเดินตัวเลข สำคัญคือว่างวดถัดไปเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ ไม่ใช่ว่าคำนวณแล้วก็ คำนวณสเปะสปะคำนวณอย่างเดียว เพื่อจะเอายอด วิวยอดอะไรนี่ไม่ใช่ครับ คำนวณแล้วถ้าไม่ถูกถ้าไม่เข้า ไม่รู้จะคำนวณไปทำไมล่ะครับ สำหรับ พี่น้องเฮาตัง ภาคเหนือครับ เข้าบ่เข้าก็พอสูตรนี้เอาเด้อนะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรของวันที่1เพราะว่าเขาคำนวณวันที่15เลขก็จะมาออกวันที่1มันก็เข้าแบบนี้ แต่ว่างวด วันที่16เขาก็จะต้องเอาวันที่1มิถุนา มาคำนวณเพื่อหาวันที่16มันก็จะเป็นแหมศูนย์ แล้วก็สูตรนี้ที่จะคำนวณหรือพอก็คือสูตรนี้ FC ตั้งเหนือเฮาก็ไผดิเข้ามาพอมารับชมก็ คอมเมนต์มาบอกตัวครับ ชอบบ่ชอบก็ มาเม้นตัว สำหรับสูตรนี้ก็จะเอา เลขตัวนี้ มันจะเป็นเลข3ตัวบน มาพอครับว่าเลขจะใช้ตัวเลขตัวไหนก็จะย้อนไปปี66เนี่ยครับ เพราะว่าเลขมันออกวันที่1ปี66ก็คือออก27209แต่ว่าเราจะใช้เลข2เลข2แล้วก็เลข5นี่ครับเลขตัวนี้ เลข2แล้วก็มาเลข2ตัวนี้แล้วก็มาเลข5ก็จะใช้2 2 5นะ แล้วก็บวกกันลงมา จะได้4 7แล้วก็1เอา1มาตั้ง1นับเพิ่มไป2ก็จะเป็น3 3แล้วก็จะเป็น4 4นับเพิ่มไป3ก็จะเป็น7 7แล้วก็8 8แล้วก็0แล้วก็เอา เป็น แถวบนนี่ครับนับรวมกัน1 3จะได้4 4 7จะได้11 8 0ก็จะได้8เลข3ตัวตรงนี้ ให้ดูตัวสุดท้าย จะมีอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูครับว่าเขาจะมาแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาต พูดภาษากลางก่อน เพราะว่า FC เราก็มีหลายท่านหลายจังหวัดอยู่ ทีนี้ก็จะเอา 41 นี่ครับบวกกันก่อน 41 จะได้ 5 48 ได้ 2 37 ได้ 0 70 ก็ได้ 7 ก็จะบวกกันลงมาเป็นคู่ๆครับและทีนี้เอา2บวก0ครับ ได้ 2 5บวก7ก็ได้ 2 ฉะนั้น ปี 66 หลักหน่วยก็คือได้เลข 2 หลักร้อยก็จะมี 8 มี 7 มี 4 3 ตัวนี่ นี่ครับ เลข 3 ตัวตรงนี้ แล้วเราก็เอามารวมกับ 22 ตัวนี้ ดูครับ งวดวันที่ 16 หลังจากเราคำนวณวันที่ 1 เลขก็ออกไปที่ 87230 นี่ครับ เลขออก 87 ตรงนี้มี 2 เราเอาเลข 4 ตัวนี้มารวมกันครับ เพราะเลขออกไปที่ 872 2 ตัวล่างออก 30 ให้เอาเลขตัวนี้ครับ แถวนี้ ที่เป็นเลขเบิ้ลเนี่ยคือหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 คือหน่วยบนนะครับสูตรนี้จะเป็นหน่วยบน ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นหน่วย บน นี่ครับ บวกกันแล้ว เลขตัวนี้จะเป็นหลักหน่วยบนน่ะ เลข 8 จะอยู่หลักร้อยเลข 7 อยู่หลัก 10 เลข 4 บ่มา เลข 2 มาเท่ากับว่าออก 872 ก็จะมีเลขอยู่ 4 ตัว มีเลข 4 ตัวก็จะมี 4 มี 7 มี 8 แล้วก็มี 2 4 ตัวนี่จะมา 3 ตัวบนก็คือ 872 ต่อไปครับ ก็จะเป็นงวด อันนี้ของปี 66 นะ จะเป็นปี 66 ครับสำหรับงวดแรก ปี 66 เฉพาะงวดวันที่ 16 นะครับ นี่ครับงวดวันที่ 16 ต้องบอก เข้าใจก่อน เฉพาะวันที่ 16 วันที่ 1 ก็คือวันที่ 1 วันที่ 16 ก็คือ 16 เพราะว่า ตัวเลขการเดินของตัวเลขจะบ่เหมือนกัน ต่อไป ก็เอางวด ปี 67 ปี 67 ก็คือ วันที่ 1 เลขออก 530593 ก็จะเอา 330 เป็นตัวตั้ง 330 บวกกันลงมาได้ 6 ได้ 3 ได้ 9 จะเอา 9 มาตั้ง 9 นับเพิ่มไป 2 ก็จะเป็น 1 1 แล้วก็ 2 2 นับเพิ่มไป 3 จะเป็น 5 5 แล้วก็ 6 6 แล้วก็ 8 9 1 ได้ 0 2 5 ได้ 7 6 8 ได้ 4 เลขตัวสุดท้ายเนี่ย คือมาแน่นอนตัวหนึ่งมาบน แต่แต่ละงวดนี่ก็จะบ่เหมือนกันเพราะว่า บ่ฮู้ว่างวดไหนจะมาบนมาล่าง แต่ว่าอันนี้คือจะมาบนตลอด บางครั้งก็มาหลักร้อย บางครั้งก็มาหลักสิบ บางครั้งก็มาหลักหน่วย ฉะนั้น จะใช้ 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้จะอยู่ข้างบนตลอด แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่ง ที่เราจะคำนวณ เริ่มจากแถวหน้าก่อนครับ9บวก2ได้ 11 ได้ 1 2บวก6ได้ 8 1บวก5ได้ 6 5บวก8ได้ 13 แล้วก็เอา8บวก6ตรงนี้ครับจะได้ 4 1บวก3ได้ 4 เห็นไหมครับ เลข ที่เราบวกลงมาคือเราจะเอาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นหลักหน่วยบนเลยครับ สำหรับงวดถัดไป ตัวสุดท้ายนี่ครับจะเป็นหลักหน่วย ของ3ตัวบน ก็คือหน่วย บน งวดที่16ปี67เลขก็ออกไป50431 นี่ครับเลข4ก็คือมา4 3ตัวตรงนี้มี504อยู่ก็มารวมกับตรงนี้เท่ากับเป็นเลข4ก็คือหลักหน่วย งวดแรกเราได้4 7 8จะมีหลักร้อยหลัก10อยู่ แล้วก็มาจับเลข2ตัวเดียวก็คือเลขนี้ เป็นเลข4ตัวก็จะมี0 5 4 0มี5มี4เพราะว่าเลขมันซ้ำกันก็จะมีเอาเลขตัวเดียวนะครับ ถ้าก็ว่ามาครบ3ตัวบน งวดแต่ละงวดนี่ตัวเลขการเดินจะไม่เหมือนกันครับ ก็อยากทำความเข้าใจให้ทุกท่านได้รับชมกัน เลขครับเราบ่ต้องไปรอปีหน้าครับปีนี้ก็คำนวณได้ ไม่จำเป็นต้องรอปีหน้า มันเป็นแนวทางครับ เพราะว่าเขาจะต้องใจว่าเอาตัวไหนมาบวกกันแล้วก็เลขจะได้มาประมาณนี้ ก็ต้องทำความเข้าใจให้ FC แต่ละท่านก่อน บางครั้งบางคนก็คิดบ่เหมือนกัน มันร้อยป่อพันแม่ ความคิดเราแตกต่างกันอยู่แล้ว เราความลบเคารพความคิดของแต่ละคนครับ เราก็บ่ได้ว่าไผ บ่มีไผผิดบ่มีไผถูกครับ ต่อไปครับก็จะเป็นงวด วันที่16เดือน6ปี68เนี่ยครับ มาดูครับวันที่16เดือน6ปี68อันนี้คือปี67ปี67ตัวเลขที่เราคำนวณมาก็จะมาเหมือนเดิมครับ คือแนวทางเขาเดินมาแบบนี้ ต่อไปก็ งวดที่ผ่านมาครับเลขเขาออกไปที่559แล้วก็352ก็จะใช้เลข5เลข2แล้วก็เลข9เลข5เลข2เลข9เนี่ย5 2 9 7 1 8เอาเลข8ครับ มันตั้งตรงนี้8แล้วก็0 1 4 5แล้วก็7ได้8ได้5ได้2 ก็จะได้852เลขแถวนี้ ก็จะมีหลักร้อยตัวสุดท้ายนี่ก็จะมีหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยอยู่ในตัวเดียวกัน แต่เราจะใจ3ตัวนี้คือ8 4 2แล้วก็จะหาแหมตัวหนึ่ง ก็จะเอา8 1นี่ครับ8 1บวกกันครับ8บวก1ได้9 1บวก5ได้6ก็จะได้9 6ชุดที่2ก็จะ0บวก4ครับได้4 4บวก7ก็ได้11เอาแต่1ทีนี้ก็จะเอา6บวก4ครับจะได้0 9บวก1ก็ได้0ฉะนั้น งวดถัดไปครับ ถ้าเขายังเดินมาแบบนี้ เลข0ก็คือหลักหน่วย2ตัวบน อันนี้คือหน่วยบนครับ ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้หลักหน่วยบนเนะพี่น้องนะ0 0แล้วหลักร้อยหลักสิบ ก็จะอยู่3ตัวนี้ ก็จะมีเลขอยู่4ตัว งวดนี้ก็จะมี8มี4มี2มี0 8 4 2 0ก็ลองไปจับคู่พอครับ เพราะว่าตัวเลข ข้ามปีมามันตัวเลขมันเดินมาแบบนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงไผ่ดวงมันครับ ถ้าดวงดีจับถูก มันก็เข้า เลขมันบ่สวยมันก็รวยได้ สำหรับเลข เราไม่ต้องไปคิดมากครับสำหรับตัวเลข ถ้า0มาก็จะมีเนี่ยครับ20 80 40หลักร้อยก็อยู่เนี่ย3ตัวเนี่ยครับเพราะว่าตัวเลขเขาเดินมาแบบนี้ ถ้าตัวเลขเดินมาแบบนี้เราก็ต้องจับแบบนี้ครับ อันนี้คือสูตร3ตัวบนเป็นสูตรข้ามปี ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางพอครับ เพราะว่าเลข การคำนวณครับก็มีเข้ามีหลุด บ่มีไผฮู้ครับว่าเลขมันจะออกอะหยัง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ บางคนก็ จับถูก บางคนก็จับบ่ถูก ขึ้นอยู่กับดวงครับ อันนี้ก็อยู่กับดวงใครดวงมันครับ เลขไม่สวยก็รวยได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง เลขดัง ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้ทุกท่านครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ สำหรับ FC ภาคเหนือเฮาก็ ขอบคุณ กูคู่กูคนครับ ไผที่เข้ามาติดตามผมก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะไปเจ็บจะไปไข้ ก็อยู่ฮื้อปี้กับปี้กับน้องกับพ่อกับแม่กับลูกกับหลานเมิน ไปไหนมาไหนก็ขอฮื้อ ขับรถขับลาก็ฮื้อขับรถ ปลอดภัย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ก็ขอบคุณพี่น้องกูคู่กูคนครับ ที่เข้ามาติดตามผม ที่เข้ามาพอคลิปวิดีโอก็กราบขอบพระคุณครับ ก็ติดตามกันไปเมินๆด้วยเนอะ จะไปฟัง ก่ายกันเถอะเพราะว่าเขาก็จะมีสูตรใหม่ๆมาให้พอกันแฮม กูงวด เอามาลุ้นกันครับ ออกบ่ออกก็มาลุ้นกัน เขาจะไปสู้เลขดังเปิ้นได้ก่อ ก็ สูตรนี้ก็เอามาคำนวณให้ตัวอี้ก่อนครับก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ